สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำขนมตัวหนึ่งค่ะ ที่รูปทรงเขาเนี่ยจะสวย สีสันจะหลากหลายค่ะ เป็นมินิฟรุตทาร์ตค่ะ เป็นขนมที่ใครๆน่าจะเคยเห็นเนาะ เป็นตัวทาร์ตค่ะ แล้วก็มีไส้ของคัสตาร์ดค่ะ แล้วข้างบนก็ top ด้วยผลไม้ชนิดต่างๆ สีสันน่าทานมากเลย แต่วันนี้ค่ะไม่ใช่ไซส์ปกติ เป็นไซส์มินิเล็กๆค่ะ แล้วก็วิธีทำเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของมินิฟรุตทาร์ตนะคะ ประกอบด้วย ไส้คัสตาร์ดค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถเข้าไปดูคลิปของชูครีมได้นะคะ มีวิธีการสอนทำอยู่ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เนยสดเค็ม น้ำตาลทรายป่นละเอียด ผลไม้สดค่ะ อันนี้มีสตรอเบอรี่ ส้ม แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ ไข่แดง น้ำเปล่า และกลิ่นวานิลาค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราเริ่มทำมินิฟรุตทาร์ตกันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะทำตัวแป้งทาร์ตก่อนค่ะ ซึ่งวิธีการทำนะคะง่ายมากก็คือ ใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้ต้องใช้แบบผงนะคะ ถ้าใครใช้แบบน้ำ ให้หยดลงไปในน้ำเปล่าหรือไข่ไก่นะคะ หลังจากนั้น ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องใช้มือล้วนๆเลย ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำยาก่อนล้างสบู่ก่อนเลยนะคะ อย่าล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะ ล้างให้สะอาด อันนี้นุ่นล้างมาแล้วนะ แล้วก็ผสมเลยค่ะ ผสมให้ของแห้งเข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำบ่อตรงกลาง แล้วเราก็จะใส่เนยเค็มลงไป เนยนี้นะคะ ต้องเป็นเนยที่เย็นจัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอามาถูถูถูกันนะคะ ให้เนยกับแป้งเข้ากัน ซึ่งความร้อนจากมือเราอะค่ะ มันจะทำให้เนยละลายได้ เราก็บี้ก่อนนะคะ บี้ให้เนยเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วก็ เอาเนยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ถูอย่างนี้ ถูไปเรื่อยๆค่ะ จนเนยกับแป้งนะคะ เข้ากัน ลักษณะเขาจะเหมือนทรายเปียกค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบ ชุ่มหรืออะไรนะคะ เหมือนทรายแบบเปียกน้ำนิดๆอย่างนั้นนะคะ ถูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอย่าถูนานนะคะ เดี๋ยวเนยจะละลาย โอเค เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเนยเนี่ยเข้ากับแป้งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ผสมเนยกับแป้งเข้ากันแล้วนะคะ ลักษณะเขาก็จะแบบร่วนๆอย่างนี้ โอเคเนาะ แล้วก็ต่อไปจะใส่ของเหลวค่ะ ก็คือไข่แดงกับน้ำเปล่านะคะ ทำหลุมแล้วใส่ไข่แดงลงไปเลย ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากัน ไม่ต้องออกแรงนวดนะคะ แค่แบบ ใช้ปลายนิ้วอะค่ะ ขยำ พอทุกอย่างนะคะเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอา มาห่อด้วยพลาสติกแรป แต่ก่อนห่อนะคะ จะปั้นให้เขาเป็นกลมๆก่อน โอเค เอาพลาสติกแรปนะคะ มาวาง แล้วก็ วางแป้งลงไปค่ะ ห่อเลย ห่อแล้วกดให้เขาแบนๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปแช่เย็น โอเค เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปแช่เย็นค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ตัวแป้งของเราเซตตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมารีดกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็แช่เย็นนะคะ ตัวแป้งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะแข็งๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมารีดกัน ก็อันนี้นุ่นแบ่งครึ่งก่อนแล้วกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะ ก็ก่อนรีดนะคะ นวดให้เขาเข้ากันสักหน่อยนะคะ ให้เขาเนียนนิดนึง โอเค พอเนียนแล้วนะคะ ก็ ปั้นเป็นวงกลมเลย แล้วก็วางกดแบนๆหน่อย แล้วก็เอาพลาสติกแรปค่ะมาปิด เพราะเดี๋ยวเราจะรีดนะคะ ปิดเสร็จแล้วก็กดลงไป แล้วก็ รีดเลย อย่าให้หนาเกินไปนะคะ หนาไปเนี่ย แผ่นทาร์ตของเราค่ะ ถ้วยทาร์ตของเรามันจะแบบ มันไม่ไม่กรอบอะค่ะ ให้แบบประมาณสักสองมิลก็พอค่ะ สองสามมิลนะ ความหนา โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาแผ่นนี้ออก แล้วก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้รีดต่อ วันนี้นะคะ นุ่นใช้ตัวกดคุกกี้นะคะ ที่เป็นหัวหยักนี้ ถ้าใครไม่มีจะใช้กลมก็ได้ ใช้แฉกอะไรก็ได้ค่ะ กดลงไปเลย กดแล้วก็ขยับนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ถาดนี้กันค่ะ มันเป็นถาด ถาดอบ มัฟฟินหรืออบคัพเค้กก็ได้นะคะ นี่เป็นไซส์เล็กเนาะ ทุกที่จะเห็นเป็นอันใหญ่ๆใช่ไหมคะ นี่เป็นอันเล็ก ใครไม่มีก็ใช้ถ้วยอลูมิเนียมอะไรเงี้ยค่ะ ที่ไซส์เล็กๆอะค่ะ แทนก็ได้เนาะ ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราจะหยิบ ตัวแผ่นออกมานะคะ เสร็จแล้วเราจะวางไป วางเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดตรงกลางนะคะ เพราะว่ากดตรงกลางเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะขาด ให้กดข้างๆค่ะ ค่อยๆประคองกดข้างๆลงไป เหมือนอันนี้จะหนาเกินไป โอเค จะได้แบบนี้ นะคะ ก็ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มถาดเลย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาส้อมหรือมีดหรือ อะไรก็ได้ที่แหลมๆอะค่ะ จิ้ม จิ้มที่ถาด แบบนี้ เพื่อไม่ให้เขาโป่งขึ้นมานะคะ ระบายอากาศ โอเค แล้วเดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบนะคะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดแล้วก็จำนวนนะคะ ให้สีเขาเนี่ยออกเหลืองเหลืองทองอะค่ะเนาะ เดี๋ยวนุ่นจะทำจนเต็มแล้วเดี๋ยวเข้าอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับออกมาประกอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็อบตัวแป้งทาร์ตเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้ว ต่อไปเราจะมาประกอบเป็นมินิฟรุตทาร์ตกันค่ะ ก็คือ อันนี้นะคะเป็นคัสตาร์ดค่ะ ก็มีคลิปสอนนะคะ อยู่ในชูครีม หรือว่าใครชอบเป็นแบบอื่นก็ลองดูนะคะ แล้วก็ ผลไม้ค่ะ อันนี้นุ่นมีบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ ส้มนะคะ แล้วก็กีวีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ตามชอบเลยค่ะ ก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ ก็ใช้ทาร์ตของเรานะคะ แล้วก็บีบลงไป ใครอยากได้ลายอะไรก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ วันนี้นุ่นใช้หัวบีบ เบอร์ สามสิบเจ็ด ค่ะ บีบลงไปเลย ไม่ต้องบีบขึ้นมาสูงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราวางเนี่ยมันจะล้น มันจะวางสตรอเบอรี่ แล้วก็ กีวี หนึ่งอัน แล้วก็ บลูเบอร์รี่ อัดแน่น แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะ ก็อีกอันหนึ่งหรือใครจะชอบแบบ อย่างเดียวก็ใส่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะ อันนี้ฟรีสไตล์ค่ะว่าใครจะใส่ผลไม้อะไรนะคะ ใครใส่พีชก็ได้ องุ่นเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามชอบเลย มุมละกัน ก็บลูเบอร์รี่ อันนี้ใส่ทุกอย่างเลยละกันนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับมินิฟรุตทาร์ตของเราค่ะทำไม่ยากเลยเนาะทำง่ายค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเยอะด้วยเนาะใครที่อยากลองทำค่ะไปงานปาร์ตี้ทำไปงานวันเกิดเพื่อนหรือว่าทำให้ผู้ใหญ่ทานนะคะ สามารถเข้าไปดูสูตรค่ะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย food travel dot t v วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย